สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องนักล่าเห็ด Channel ทุกคนครับ เอฟ ซี ที่น่ารักเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เขามาชมช่องนักล่าเห็ด Channel ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมลูกๆหลานๆนะครับ ของน้องโชกุนพี่มาร์คพี่มิวสิกนะครับน้องแก้มนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูบรรยากาศอีกนะครับ นี่แหละครับผักนอกนะครับนี่ครับนี่นะครับเพิ่นจะบ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างนะครับเห็นบ่นี่ปลูกหญ้านะครับไว้ให้งัวให้ควายเฮาเพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งนะครับเพิ่นก็จำเป็นต้องปลูกหญ้านะครับ แต่ก็ที่สำคัญคือปลูกผักนอกนะครับ จะสวยงามทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ของพื้นที่บ้านวังยางนะครับ มุมหนึ่งของพื้นที่บ้านวังยางนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศรอบบึงนะครับ สวยงามเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ต้องปลูกผักปลูกหญ้าตามสโลแกนที่ผมไว้นะครับผักนอกเงินแสนผักกระแยงเงินล้านนะครับวันนี้ก็พามาดูแปลงที่ของของอดีตนะครับ อดีตผู้ชอยันนะครับแกปลูกกับเมียนะครับ เป็นครอบครัวนะครับ ยังหนุ่มๆแน่นๆอยู่นะครับท่านเฒ่าท่านแก่วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ บรรยากาศก็ได้นะครับ แล้วก็บึงน้ำที่ท่านเห็นนี่ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือบึงป่าหลากนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดที่ในบึงเนี่ยนะครับ ประมาณสี่ร้อยกว่าไร่นะครับ ประมาณสี่ร้อยหรือว่าพันไร่ล่ะผมก็จำบ่ได้นะครับนี่นะครับ
หอย
นะครับอ่ะน้องมิวสิกเป็นดาราให้ปู่ด้วยอ่าสวัสดีครับน้องลูก
สวัสดีครับ
นี่ครับมากับน้องมิวสิกมันนี่มาเก็บผักหุ่มแล้วก็มาตายคลิปให้เบิ่งนะครับที่สวยงามนะครับออกเบิ่งของเราสวยงามตามท้องเรื่องนะครับถ้าจะลงไปหิมน้องกะกะจะไปเจอผักกระแยงนะครับผักบอนะครับ สวยงามนะครับ นี่แหละครับ สวยงามนะครับ คนเฮานะครับ เกิดมา ก็ต้อง สร้างอายุ ยังน้อยก็เรียนหนังสือ ใหญ่มาก็ทำงานนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวกันไปนะครับ ทุกคนเพราะว่าซุมื้อนี้เศรษฐกิจแฮ่งบ่ดีนะครับ เพราะว่า มาเข้าช่วงกับ การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับก็ หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนคงจะได้ฉีดยาครบกันทุกทุกคนแหล้วเนาะครับเนาะ ทุกคนทุกเข็มแล้วนะครับ สำหรับ ผมเองนะครับแอดนะครับช่องนักล่าเห็ด Channel ก็ครบแล้วนะครับสามเข็ม สามเข็มผ่านไปแล้วนะครับ ดูนะครับ สวยงามนะครับบึง บึงนี่ก็มีปลาหลากหลายนะครับเขาจึงเรียกว่าบึงปลาหลากนะครับปลาหลากหลายนะครับ มีทุกปลานะครับ แต่ว่ามีจระเข้บ่อันนี้บ่แน่ใจนะครับยังบ่ทัน ได้มีว่าไผเห็นจักเทื่อนะครับจระเข้นะครับ ประมาณ บ่สี่ร้อยไร่ก็พันกว่าไร่ครับผมก็จำบ่ได้นะครับ ถ้าว่าท่านเข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงานลูกๆหลานๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องโชกุนน้องมิวสิกนะครับ พี่มิวสิกนะครับ พิมพ์มากนะครับ น้องแก้มน้องมดแดงนะครับ เป็นมิวสิกให้ลูกๆหลานๆของเรานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เห็ดกันยังบ่ทันออกนะครับผมก็เลยบ่ได้ไปถ่ายทำเรื่องการเก็บเห็ดนะครับ มันต้องรอฤดูฝนนะครับ ผมจะถ่ายทำคอนเทนต์นะครับให้มันทุกครบมิตินะครับ ทุกด้านนะครับในการเป็นอยู่วิถีบ้านๆแบบบ้านๆ นะครับ ของชุมชนบ้านวังยางของเรานะครับเนาะ ผักบอ ผักหนอกผักกระแยงนะครับเป็นผักที่ เลี้ยงชีวิต คนบ้านวังยางมานะครับตั้งแต่โบราณนะครับ นะครับเหลือทีหน่อยก็ปลูกพริกนะครับปลูกพริกปลูกเขือนะครับ โดยเราจะได้ประหยัด ลดการใส่จ่ายลงนะครับนี่ ครอบครัวของเรานะครับเราต้องปลูกกินเองนะครับเหลือกินเราก็ขายนะครับตากแดดเป็นพริกแห้งก็ได้กินหลายปีนะครับ ขวบปีเลยนะครับสำหรับพริก นี่ก็คือเบียร์นะครับพันธุ์นะครับ ที่ผมเคยทำเคยถ่ายทำลงไปเรื่อยๆนี่เห็นบ่เพิ่นจะเพาะไว้เพาะไว้นะครับเบิดงวดนี้เพิ่นก็เอาออกไปปลูกนะครับเฮ็ดเป็นเดือนเป็นเดือนนะครับ ในการ เป็นเบี้ยเนี่ยก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพิ่นจังสิได้เอาออกไปปลูก แต่ที่เพิ่นปลูกแล้วก็ประมาณสี่สิบห้ามื้อหรือว่าเดือนครึ่งนะครับจะได้เก็บผลผลิตทางการเกษตรนะครับ นี่แหละครับ เป็นจังไดเนาะเข้าไปเบิ่งยายชมของผมนะครับเนาะ ผมก็สิถ่าย ติดชีวิตยายชมให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ กับน้องโชกุนกับทีมงานปีมาร์ค ปีมิวสิก ทุกคนนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่าท่านเขามาชมแล้วนะครับ ชอบหรือบ่ชอบนะครับกับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องให้กับช่องนักล่าเห็ด Channel ด้วยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ขอยุติลงเพียงแต่เท่านี้ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
โอ้สุดยอด